ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับวันนี้วัน จันทร์ที่ 29 มีนาคมนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ รอบแรกกรุณาเบาๆนะครับ รอบแรกทั้งนิเคอิยันดาวโจนส์นะครับกรุณาเบาๆนะครับ ดูทางไปก่อนครับ ถ้าช่องไหนสั่งอัดก็ตามช่องนั้นก่อนเนาะแต่ของผมให้ดูทางไปเบาๆก่อนนะครับนิเคอิเปิดเช้า 812 บวก 42 ครับ นิเคอิเช้า เลขเหลือเช้าเช้ายังไม่มาเหลือ 3 ครับเลขเช้าหาย 3 เมื่อวันศุกร์เลขยังไม่มา 13 เปิดมี 1 ขาด 3 แสดงว่าวันนี้ ชนกันที่ 3 ครับชนกันที่ 3 นะใครชอบเล่นเลขเหลือลองพิจารณาดูได้นะครับใครชอบเลขเหลือพิจารณาดูได้ สำหรับรอบแรกผมสูตรผมต้องงมต่อไปครับ ผมต้องงมและวันนี้ดีอย่างนะครับเดี๋ยวผมสักครู่นะครับไปดู วันนี้อ๋อมันคงไม่ไปไหนแล้วมันคงไม่ลงลบแล้ว นิเคอิเช้านี้ลุ้นเด้งครับถ้ากรณี หน่วยเพราะหน่วยบนหน่วยล่างหน่วยบนหน่วยล่างตัวเดียวกันนะครับหน่วยบนหน่วยล่างตัวเดียวกัน สำหรับผมชอบ ผมจะจับหลัก10บน10ล่างนะครับผมชอบ ก่อนนะ <laughs> 6x 9x ผมชอบ 6x 9x ผมชอบเน้นไปที่หลัก10ครับหลัก10บนล่าง6กับ9ครับ ให้ฟันตัวเดียวผมก็ต้องฟัน6เพราะเป็นหลัก10นะหลัก10บน ชอบ6มากกว่า9เล็กน้อยแต่ผมเจาะทั้งคู่ครับ ครับผมเจาะมันคือมันตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กก็ช่างมันอธิบายได้ไม่เป็นไรพอดีผมคิดไว้เรียบร้อยแล้วผมก็ลงมาคือ x 6ใน 6x 9x ครับ เจาะคือคู่ 6393 6696ครับ6797 6898ครับหลักร้อยใส่8ครับหลักร้อยใส่8ชอบหมดทุกคู่นะ <laughs> ชอบหมดทุกคู่แต่ผมว่า69ผมว่า6ถ้าให้จับหลักหน่วยถ้าจับหลักหน่วยมันก็จะเป็น6กับ8เช้านี้พูดถึงเช้านี้ครับเช้านี้สำหรับผมนะ 6 กับ 8 6 กับ 8ไงมันก็ชนที่ 6 ผมก็เลยเน้นผมก็เลยถ้าขารูดจัด 6 นะครับ ขารูดจัด 6 ขารูดจัด 6 ถ้าหลักหน่วยบนล่างผมว่าน่าจะเป็น 6 กับ 8 อ่ะ 6 กับ 8 ถ้าตามดาวก็เป็น 8 อาจจะเบิ้ล 8 8 ก็ได้ใครจะรู้นะแต่ส่วนผมชอบหลักหน่วยไอ้ผมขอประทานโทษครับ ผมชอบ 10 บนหน่วยไอ้10 บนกับ 10 ล่างผมชอบ 6 กับผมชอบ 6 กับ 9 ยังไงท่านลองพิจารณาดูกันนะรอบเช้าก็ลองเสดอไปเบาๆก่อนนะครับ โอเคครับ นี่คืออีเช้าประมาณนี้ครับ แล้วเรามาลุ้นกันนะครับ ตอนไหน ตอน 9:30 นะครับ ถ้าไม่ชอบตามช่องอื่นครับ ถ้าชอบลองเบาๆไปก่อนนะครับ ถ้าชอบลองเบาๆไปก่อนเนาะถ้าท่านชอบรูด 6 ถ้าท่านชอบเจาะท่านก็เจาะชุด 6 6 3 6 6 6 7 6 8 ประมาณนี้ครับ ถ้ากรณีไม่ชอบเล่นคู่ที่ผมจับนะ ถ้าท่านชอบ 9 ท่านก็เล่น 93 96 97 98 นะครับ ประมาณนี้ครับ ผมยังไม่ฟันครับ เพราะว่าผมไม่เคยฟันเนาะโอเคครับ ขอให้รวยนิเคอิเช้าครับ เดี๋ยวมาเจอกันจีนเช้าและห่างเสียงเช้าต่อไปครับ